Hello everyone, my name is เด็กชายพสิษฐ์ วิลาจันทร์ I am study in ประถม 5/8 at อนุบาลร้อยเอ็ด School. Unit 2 บทที่ 2 Unit 2 บทที่ 2 Who's that? นั่นคือใคร Who's that? นั่นคือใคร What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Where are people in the picture? ประชาชนในรูปภาพอยู่ที่ไหน What time is it? เวลาเท่าไหร่ How many people are looking at the timetable? ประชาชนจำนวนเท่าไหร่กำลังดูตารางเวลา A woman is reading a newspaper. ผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Where is she from? เธอมาจากที่ไหน Is there a bus in the picture? มีรถบัสอยู่ในรูปภาพใช่ไหม Japanese ชาวญี่ปุ่น Canadian ชาวแคนาดา French ชาวฝรั่งเศส อเมริกัน ชาวอเมริกา Chinese ชาวจีน Australia ชาวออสเตรเลีย Country ประเทศ Nationality เชื้อชาติ Subject วิชา Science วิทยาศาสตร์ English ภาษาอังกฤษ ไทย ภาษาไทย Math คณิตศาสตร์ Art ศิลปะ Music ดนตรี History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ Jennifer is from the United States of America. Jennifer มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา She American เขาเป็นชาวอเมริกา Sandra is from Canada. Sandra มาจากประเทศแคนาดา She Canadian เธอเป็นชาวแคนาดา Aiko is from Japan. ไอโกะมาจากประเทศญี่ปุ่น She Japanese เธอเป็นชาวญี่ปุ่น Anglen is from France. อังเลนมาจากประเทศฝรั่งเศส He French เขาเป็นชาวฝรั่งเศส Mike is from Australia. ไมค์มาจากประเทศออสเตรเลีย He Australian เขาเป็นชาวออสเตรเลีย Cheng is from China. เชงมาจากประเทศจีน He Chinese เขาเป็นชาวจีน What is his nationality? เขาผู้ชายมีเชื้อชาติอะไร He American เขาเป็นชาวอเมริกา What is her nationality? เธอผู้หญิงมีเชื้อชาติอะไร She Japanese เธอเป็นชาวญี่ปุ่น It is a Japanese flag. นี่คือธงชาติชาวญี่ปุ่น It is white มันเป็นสีขาว It has got a red circle in the center. มันมีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลาง The Canadian flag is red and white. ธงชาติชาวแคนาดาสีแดงและสีขาว There is a red maple leaf in the center. มีใบเมเปิลสีแดงอยู่ตรงกลางหนึ่งใบ This is an American flag. นี่คือธงชาติชาวอเมริกัน It has got a 33 red and white stars. มันมีแถบสีแดงและสีขาวจำนวน 13 แถบ It has got 50 stars and a blue square. มันมีดาว 50 ดวงในตารางสีน้ำเงินอีกด้วย The Chinese flag is red. ธงชาติชาวจีนสีแดง It has got a big star and four smaller star on it. มันมีดาวดวงใหญ่หนึ่งดวงและดาวดวงเล็กสี่ดวงบนธงชาติ Name ชื่อ What she look like เธอมีลักษณะแบบใด Favorite subject วิชาที่ชอบ วิชาที่โปรดปราน Favorite food อาหารที่ชอบ อาหารที่โปรดปราน Favorite sport กีฬาที่ชอบ กีฬาที่โปรดปราน Pilot นักบิน Taxi driver คนขับแท็กซี่ Shop assistant ผู้ช่วยร้านของ Reporter ผู้สื่อข่าว Football player นักฟุตบอล Police officer ตำรวจ Hospital โรงพยาบาล Airport สนามบิน Shop ร้านค้า TV station สถานีโทรทัศน์ Police station สถานีตำรวจ School โรงเรียน Taxi รถแท็กซี่ What does he do? เขาทำอาชีพอะไร He is a pilot. เขาเป็นนักบิน What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a shop assistant. เธอเป็นผู้ช่วยขายของ May I ask you some question? ฉันต้องการถามคุณสักคำถามได้ไหม Yes, of course ได้เลยแน่นอน Where does your mother work? แม่ของคุณทำงานอยู่ที่ไหน She work at a TV station. เธอทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a shop assistant. เธอเป็นผู้สื่อข่าว Who's that? นั่นคือใคร That's Mike. นั่นคือไมค์ What does he do? เขาทำอาชีพอะไร He is a football player. เขาเป็นนักฟุตบอล What his nationality? เขามีเชื้อชาติอะไร He's American. เขาเป็นชาวอเมริกา Where she from? เธอมาจากที่ไหน She from Australia. เธอมาจากประเทศออสเตรเลีย What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a doctor. เธอเป็นคุณหมอ What does Maria mother do? แม่ของมาเรียทำอาชีพอะไร She is a shop assistant. เธอเป็นผู้ช่วยขายของ What does Maria father do? พ่อของมาเรียทำอาชีพอะไร He is a police officer. เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ I interview and talk to people. ฉันสัมภาษณ์และพูดกับผู้คน I sometimes write news story. บางครั้งฉันเขียนข่าวต่างๆ I work at a TV station. ฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What am I? ฉันเป็นอะไร You are a reporter. คุณคือผู้สื่อข่าว That's right. ถูกต้องแล้ว Thank you. Bye bye.